สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาพบเจอเจอกับยายจ่อยอีกแล้วเนาะยายจ่อย story นะคะยายจ่อยคนขี้เหงาคนเก่าคนเดิมแล้วค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็จะแปลกแนวสักนิดหนึ่งเพราะข้างนอกมืดมากฝนตกนะคะ พี่น้องบรรยากาศฝนตกข้างนอกข้างในก็เลยเออยายจ่อยก็เลยจำเป็นจะต้องมาอ่า ทำคลิปตรงนี้แหละทำงานตรงนี้นะคะ พี่น้องคะยายจ่อยนะคะ วันนี้เนาะเอ่อยายจ่อยก็จะมีงาน DIY นะคะ งาน DIY เนาะทำ DIY สำหรับยายจ่อยเนาะก็กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ทั้งวันก็ออกจากบ้านไม่ได้เนาะก็ ปกติละค่ะนะคะเนาะพี่น้องค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ ถึงอย่างไรยายจ่อยต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจนะคะ เพื่อนใหม่นะคะ เข้ามาเจอเจอคลิปยายจ่อยแล้วนะคะ ก็ฝากกด subscribe กันไว้นะคะ ว่ายายจ่อยจะพาทำกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ยเนาะในแต่ละวันแต่วันนี้นะคะยายจ่อยก็ได้ทดลองทำเอ่อ DIY ขวดน้ำพลาสติกนะขวดน้ำโค้กน้ำดื่มของเราเนาะขวดใหญ่นะคะ ก็ได้มาประมาณนี้นะคะสำหรับ กระถางนะคะ กระถางปลูกต้นไม้ของเราเนาะนี้ก็จะรูปทรงประมาณนี้นะคะ นี่เป็นต้นกุหลาบหินนะคะ พี่น้องการปลูกกุหลาบหินนะทำแบบนี้เราก็ห้อยนะคะ ห้อยตองแต่งไว้ได้เลยนะคะ รูปทรงก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่นะคะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องไปอีกแบบหนึ่งนะคะเนาะสำหรับน้องกุหลาบหินของยายจ่อย หรือจะตั้งนะคะ ตั้งโต๊ะก็ได้นะ นี่จะลักษณะแบบนี้ใช่ไหมเขามีฐานขาตรงนี้ยายจ่อยก็เอากาวติดนะคะ เอากาวติด แต่พี่น้องสามารถตกแต่งสีสันได้นะคะ ตรงขวดนี้เนาะเนี่ยเนี่ยตรงตรงที่ยายจ่อยทำฉากฉากออกมา ลักษณะจะเป็นแบบนี้ นี่อุ้ยอุ้ยหินก็จะร่วง <laughs> นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเรามา ชมวิธีการทำกันเลยดีกว่านะคะ พี่น้องเดี๋ยวยายจ่อยจะทำให้ดูว่าเราทำแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นอีกอุปกรณ์นะคะ ก็มีมีดนะคะคัตเตอร์เนาะแล้วก็กรรไกรนะคะเนาะเราก็นี่ขวดของเรานะ สำหรับ DIY ของเราเนาะก็ขวดน้ำขนาดนี้เนาะยายจ่อยก็ ตอนอันนี้ตัดแล้วนะคะ ซึ่งจะไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินนะคะ พี่น้องโอเค เรามาทำการตัดเนาะ โอเค พี่น้องไม่ต้องดูหน้ายายจ่อยดูวิธีการตัด นี่นะคะ วิธีการทำนี่ยายจ่อยก็จะทำการตัดนะคะ ตัดเป็นเส้นก่อนเนาะตัดเอาไว้นับข้อนะคะ ข้ออันนี้ข้อหนึ่งข้อสองใช่ไหมเราต้องการเอ่อจะตัดเราก็ตัดออกไป แล้วแต่ความสูงนะคะ ว่าพี่น้องจะเอาความสูงแค่ไหนยายจ่อยเอาสูงแค่ข้อเดียวใช่ไหมปุ๊บนี่ นั่นตัดแหวงเข้าไปนะ <laughs> เอ้ยตกใจอ่ะไฟเมื่อกี้เนี่ยมันไอเนี่ยนี่นะตัดนะคะ นี่ตัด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 ยาวไปแล้วก็ไปถึงตรงนี้นะคะ ตัดให้เป็นเส้นประมาณนี้เนาะนี่เราก็จะได้เส้นเล็กๆตรงนี้นะคะ เอาไว้ทำสายเนาะสายห้อยนะฝั่งนี้เราก็ตัดนะคะกะประมาณยายจ่อยกะประมาณเอายายจ่อยไม่มีการวัดแบบ เอ่อ อ่าเขาเรียกอะไร วัดแบบอันนี้หรอกนะ <laughs> ไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นจริงๆจังๆกับยายจ่อยอะนะนี่เราก็ตัดมาแบบนี้นะคะ ชึบ นี่ ตัดแบบนี้เลยปึ๊บ แม่ถึงยังถึงแล้วนี่โอเคเราจะได้สองเส้นแล้วสำหรับสายเขานะพี่น้องนี่นะคะแล้วเราก็มาทำการตัดตรงนี้นะคะตัดเราต้องเว้นไว้ข้อหนึ่งเพราะเราต้องการทำไอ้ตรงกลีบบัวนะคะตรงแฉกๆเนาะเราก็ตัดออกนะคะตัดเนี่ยตัดจากเนี้ยจากสายตรงนี้ใช่ไหมสายตรงนี้เนี่ยก็คือให้มันยาวให้มันยาวออกมาข้อหนึ่งนะคะ อย่าตัดสั้นนะถ้าตัดสั้นจุ๋ๆไปก็เท่ากับว่าเราก็ไม่มีอ่าเขาเรียกอะไรขอบนะไม่มีขอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็นี่ ตัดออกประมาณนี้นะนี่เห็นไหมเราก็จะได้สายนี่ได้สายเราก็ได้ขอบมาแบบนี้นะคะ อ่าแล้วเราก็ตัดอีกเนาะตัดอีกนี่ชึบอ่า ยายจ่อยเอ้ยสายตา สายตายายจ่อยเนี่ยไม่ค่อยจะสามัคคีกันนะ <laughs> นี่เราได้แล้วเราได้แล้วนะนี่แล้วคราวนี้เราก็จะมาแต่งเห็นไหมว่าขอบตรงนี้มันจะออกยาวใช่ไหมคราวนี้เราก็จะมาตัดแต่งตรงนี้นะขอบตรงนี้ใช่ไหมนี่ ใช้ความรวดเร็วแล้วกันนะพี่น้องตัดขอบตรงนี้ให้เป็นรูปสามแฉกนะตัดนี่ ชุบ อ่า ปุ๊บ ยายจ่อยมืออย่าสั่นเซนะนี่เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะตัดไปเรื่อยๆซึ่งเอ่อถ้าใครมีฝีมือแบบทำแบบว่าอ่าเขาเรียกอะไร แบบว่ากลีบบัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะพี่น้องอืมแต่ยายจ่อยไม่เก่งอ่ะยายจ่อยไม่ถนัด ยายจ่อยตัดเอาแบบนี้เลยนะ ชึบ ตัดตัดนะ นี่ ตัดกันด้วยความรวดเร็ว ยายจ่อยคาดว่าอ่าสายตายายจ่อยมันตัดลึกจิ้มลึกจิ้ม <laughs> ตัดแบ่งเข้าแบ่งออกแบ่งออกแบ่งเข้าอ่ะพี่น้องยายจ่อยอ่ะเออ นะ อ่ะนี่ล่ะ มันก็โออยู่นะ ตัดแบ่งออกแบ่งเข้าแบ่งเข้าแบ่งออก นี่ได้แล้วนะดูนะไอ้ตรงนี้เห็นไหมนี่เราก็จะตัดให้มันเป็นรูปทรงแบบนี้ใช่ไหมข้างนี้ด้วยนะ ข้างนี้ด้วย ยายจ่อยตัดอ่ะก็คือ ยายจ่อยตัดแบบ พลาดสายหนึ่งอ่ะ ยายจ่อยก็เลยต้องเลยตามเลยอ่ะพี่น้องมันแก้ไขอะไรไม่ได้เนาะ เอาน่ะของเราเองเนาะพี่น้อง ตัดไปตัดไปจนกว่าจะรอบนะนี่ นี่โธ่เอ้ยนะ ชึบ จะอะไรกันนักกันหนาละเนี้ยนะนี่ อืม อืม ตัดนะตัด ปึ๊บอันนี้ล่ะ โอเค ปั๊บนี่โอเคค่ะเราก็จะได้มาลักษณะนี้แล้วนะคะพี่น้องเราจะได้มาลักษณะนี้เนาะก็เป็นอะไรที่นะส่วนสายตรงนี้นะคะสายเราจะได้มาสองสายใช่ไหมนี่ห้อยตองแต่งนะคะสองสายนี้เราก็เอามาประสานกันอย่างนี้นะคะเอามาประสานกันเลยแล้วก็ง่ายๆเลยค่ะนะคะใช้แม็กเลยนะคะแม็กติดต่อเลย ไม่ต้องอะไรมากเป๊ะนี่ ต้องอะไรมากเลยนะเป๊ะน่านเราได้หูหิ้วเราได้หูหิ้วแล้วพี่น้องเอ๋ยแล้วคราวนี้เราก็มาดัดนี้ตรงนี้ เอาให้แบะออกหรือถ้าใครไม่ดัดก็ได้นะพี่น้องแล้วแต่ตามสไตล์เลยเนาะนี่เป็นวิธีง่ายๆนะคะเป็นวิธีง่ายๆที่ยายจอยเออ เอามา ดี ไอ วาย ว่ายายจ่อยมีกุหลาบหินน่ะนะ คือต้นน้องเล็กน่ารักกระจุงกระจิ๋งอะไรอย่างเงี้ยยายจ่อยก็เลยเออนะ ก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วยายจ่อยก็ไปดูเออ ช่อง YouTube แหละนะ ก็ช่อง YouTube แล้วก็ไปได้ไอเดียแบบนี้มานะพี่น้องอะไรที่แบบว่าเรา ทดลองทำได้อะพี่น้องเราก็ทดลองแล้วมันยายจ่อยก็คิดว่ามันโอเค แล้วถ้าเกิดว่ายายจ่อยมีเอ่อกระถางแบบนี้เยอะๆใช่ไหมแล้วยายจ่อยก็จะจะเอ่อเขาเรียกอะไร จะทำที่ห้อยเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะทำที่ห้อยสำหรับตรงนี้สายเนี่ยเราสามารถตกแต่งได้นะคะ เราสามารถตกแต่งได้เดี๋ยวยายจ่อยจะทำคลิปอีกว่ายายจ่อยจะตกแต่งไปในลักษณะไหนมา ตรงนี้เราได้ที่ห้อยแล้วนะคะ เราได้แล้วลักษณะนี้นะคะ พี่น้องดูนะ ลักษณะแบบนี้คราวนี้เรามาทำก้นก้นของเขานะคะ ก้นของเขาก็คือเราสามารถเอ่อติดตรงนี้ได้ใช่ไหม ก้นของเขาเดี๋ยวนะยายจ่อย อ่า ต้องตัดออกนะพี่น้องคือมันยาวเกินใช่ไหมเราก็ตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งให้อ่า นี่ ต้องให้ยายจ่อยถนัดมาฝั่งนี้อ่ะนี่นะคะ ตัดแต่งนะคะ ให้เข้ารูปเข้าทรงเนาะกับอ่า อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ก้นขวดเนี่ยบุ๋มขวดเนี่ยนะแล้วเราก็ทำการตัดนะคะ ตัดให้เข้ารอยนี้เลย มันจะเป็นรูปของเขาพอดีเลยนะพี่น้องนี่ นี่ มันจะเข้ารอยพอดีนะพี่น้องปึ๊บ ปึ๊บนี่นะ แล้วอันนี้มุมนี้เราก็มาตัดเดี๋ยวนะเดี๋ยวจ่อยจะตัดตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้นะคะ ตัดนะคะ ตัดให้เข้ารอยตรงนี้เนาะซึ่งมันจะมีรูปมีรอยตรงก้นก้นขวดเนี่ยนะคะนี่นี่ตรงก้นขวดเราก็ตัดนะคะ ตัดให้เข้ารูปตรงนี้ ตรงแฉกๆของเขานั่นแหละนะพี่น้องนี่ เนี่ยเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะตัดตัดจนกว่ามันจะหมดใช่ไหมคะนี่ ตัดลงไปนะ เดี๋ยวเรามาแต่งเอาอีกทีหนึ่งนะพี่น้องมาแต่งอีกทีหนึ่งว่ารูปทรงมันมันไม่โอเค เราก็มาแต่งอีกทีหนึ่ง ปุ๊บนี่แต่ตอนนี้แต่งอ่าตัดตรงนี้ให้เขาเป็นรูปเป็นทรงก่อนแบบนี้นะคะเนาะ นี่วิธีทำ ก็ง่ายๆเลยค่ะ กับความคิดไอเดียของยายจ่อยแหละนะ <laughs> ก็ทดลองกันไปนะคะ พี่น้องก็คือเออเนาะอะไรที่แบบเราลองเอามาดัดแปลงดูได้ แล้วมันรู้สึกว่ามันโอเค เราก็เอามาทำอะไรประมาณนี้นะพี่น้องประมาณนั้นเลยนี่นี่นะคะ เราก็ตัดเป็นแฉกๆประมาณนี้แล้วนะพี่น้องเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่าทำการเขาเรียกอะไรนี่ เอาตัวนี้มาใส่ตรงนี้เห็นไหมนี่นะคะ เราเอามาใส่ตรงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเจาะรูก่อนนะคะ เจาะรูอ่าเจาะรูไอตัวอ่าตัวนี้เนาะเพื่อระบายนะคะ เพื่อระบายเนาะอืม เจาะรูอย่างนี้นะคะ เอามีดคัตเตอร์เจาะลงไปเนาะเพื่อให้เป็นรูระบายน้ำนะคะ พี่น้องนี่ ก็เว้นระยะนะคะนี่ เจาะตรงใกล้ๆกับปากขวดนั่นแหละค่ะเนี่ยนะคะ มันจะเป็นรอยแบบนี้เนาะเห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมแต่เจาะนะคะ เจาะเจาะรูเพื่อระบายนะคะ เพื่อระบายน้ำระบายอากาศเนาะสำหรับน้องกุหลาบหินของเรานะคะ นี่ อืม จุ๊บ เธอก็ใช้ย่อยนะเนื้อขวดเนี่ยเขาก็แข็งใช้ย่อยเลยนะ ยายจ่อยก็จะเจาะทำการเจาะไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาติดกาวเนาะติดกาวยายจ่อยใช้กาวร้อนนะคะใช้กาวร้อนติดเนาะพี่น้องแต่ถ้าพี่น้องอ่าท่านใดนะคะไม่มีกาวร้อนก็เอากาวน่าจะเป็นกาวเออเขาเรียกอะไร กาวติดท่อประปาน่าจะได้อยู่นะยายจ่อยคิดว่า <laughs> ก็ประยุกต์ใช้กันนะคะประยุกต์ใช้กันเอานี่ยายจ่อยก็ทำการนี่นะคะเจาะรูเจาะรูตรงนี้แล้วเราก็พับพลาสติกเข้าไปนะคะพี่น้องเพื่อที่จะเปิดรูระบายอากาศนะคะเนาะเพราะว่าต้นไม้รากไม้เขาก็ต้องการอากาศใช่ไหมถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวรากน้องเขาก็จะเน่านะคะ นี่กดลงไปแบบนี้เลยเนาะคราวนี้รูระบายอากาศเนาะสำหรับรากเขาก็จะโอเคแล้วนี่นะคะรูเห็นไหมรูนะคะอุ้ย <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาทำการติดกาวนะคะติดกาวเนาะ โอเคค่ะพี่น้องคะตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนเนาะยิงกาวนะคะยิงกาวตัวนี้เนาะนี่ อ๋อกาวร้อนนะคะ ตรงนี้เนาะยายจ่อยก็จะยิงนะคะยิงกาวตัวนี้ทาให้ทั่วๆนะคะ นี่ ทาให้ทั่วๆบริเวณนี้เลย ยิงแบบนี้นะ เอากาวเนาะกาวดันสึกรุดอีก โอเคเรายิงตรงนี้ ออกเลยนี่เอาแบบนี้เลย นี่ ยิงตรงนี้ นี่นะคะแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย <laughs> นี่เนาะแล้วเราก็เอามาติดนะคะติดตรงนี้นะคะติดตรงให้ได้ตรงกลางเนาะแล้วก็กดนะคะกด นี่ กดลงไปเลย ชื้อ นี่ก็คิดว่าโอเคแล้วนะ นี่แค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะเราก็ได้อ่าเขาเรียกอะไร <laughs> เออกระถางต้นไม้นะกระถางต้นเออนี่กุหลาบหินนะคะนี่น้องก็จะเอาน้องมาใส่ใส่ใส่ไว้นะคะพี่น้องยายจ่อยก็จะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาชมกันเนาะว่าอ่าน้องๆของยายจ่อยเนี่ยมีเออได้ใส่เราก็มีนี่นะคะน้องกุหลาบหินของยายจ่อยเนาะแล้วก็นี่นะคะยายจ่อยก็จะทำทำใส่ให้น้องนะคะนี่ทำแบบนี้เนาะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่เนาะ นี่นะคะพี่น้องค่ะก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับกระถาง ดี ไอ วาย นะคะนี่รูปทรงก็จะประมาณนี้เนาะนี่นะคะก็สี่กระถางนะคะที่ยายจอยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนี่แต่ว่ายายจอยนะคะจะเอาเอ่อสีนะคะสีมาทาทับตรงนี้นะเพื่อที่ว่าจะแต่งแต้มให้เขาสีสันสวยงามมากขึ้นเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะยายจอยก็จะเอาสีสันมาแต้มเนาะเดี๋ยวยายจอยทำก่อนนะคะตอนนี้ยังมองไม่เห็นภาพอะไรนะมากนักเนาะนี่ภาพแค่นี้นะคะแค่สวยๆน่ารักเขาก็จะเป็นขาตั้งแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองน้ำได้ด้วยนะคะเวลาน้ำซึมออกมาเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นอะไรที่แบบหูหิ้วห้อยแบบนี้นะคะนี่นะหูหิ้วห้อยนะคะตรงสายนี้เราก็สามารถแต่งแต้มสีสันนะคะทำสีได้ด้วยเนาะพี่น้องเดี๋ยวยายจอยจะทำสีเวลานั้นแล้วเดี๋ยวยายจอยมาอัปเดตดูอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้องนี่ก็จะประมาณนี้นะคะสวยน่ารักนะ นี่เนาะอืม ก็โอเคแล้วค่ะพี่น้องขานะคะ เล็บก็จะดำ <laughs> ประมาณนี้นะคะ กับงานวันนี้กิจกรรมวันนี้นะคะ กับน้องๆเนาะกับการทำกระถางสำหรับน้องๆนะคะ DIY นะคะ ขวดพลาสติกเนาะก็ทำไม่ยุ่งยากนะคะเนาะตามที่ยายจ่อยทำให้ชมไปเนาะนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นไงบ้างนี่น่ารักไหมคะเนี่ยนะนี่เลยกับงาน DIY ของยายจ่อยเนาะนี่ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นความสุข happy happy ไปอีกหนึ่งงานอีกหนึ่งวันนะคะ พี่น้องสำหรับยายจ่อยเนาะพี่น้องท่านใดนะคะ สนใจอยากจะทำตามก็ทำได้เลยเนาะพี่น้องก็น่ารักน่ารักดีนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดนะคะ คิดว่าโอ้โอเค คลิปนี้ก็มีโอกาสมีประโยชน์มีสาระกับเขานิดนึงอะไรประมาณนั้นก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ยายจ่อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายจ่อยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอลาไปกับน้องอ่ากุหลาบหินนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย